ก่อนจะชมคลิปดีๆนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ให้แม่หมีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมีอีกแล้วนะคะ ช่องที่รวบรวมไปด้วยเรื่องราวไลฟ์สไตล์ความงามและความฮาค่ะ <laughs> มาแนะนำบราให้นมของ Mama Beyond ตัวนี้นี่ แม่หมีก็ใช้แล้วเหมือนกัน ส่วนของ วัสดุนะคะ ก็ผ้าเขาค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ มี เดี๋ยวนี้นะคะก็คือ เขาจะให้ในส่วนของตะขอสำรองมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฟองน้ำนะคะไว้ใส่เข้าไปในชุดชั้นในนะคะ ตัวนี้นะคะนอกจากที่จะใส่ ให้นมน้องแล้วอ่ะ เดี๋ยวใส่ให้ดูเลย แม่หมีก็สามารถที่จะใส่ปั๊มนมได้ด้วย ค่อนข้างที่จะสะดวกนะคะ นี่ตัวนี้นะคะเปิดออกมาใช่ไหม เราก็ใส่เครื่องปั๊มเข้าไปมันก็จะ ล็อกได้นะคะ โอเคนะคะ กับเครื่องปั๊มหรือว่าเวลาที่เราจะให้นมน้องเราก็ แหวกออกมาตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวจะ ใส่เครื่องปั๊มให้ดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ นี่นะคะ เวลาที่เราให้นมน้องนะคะ เราก็ แกะตัวนี้มา นี่ค่ะ เวลาที่เราจะปั๊มนมนะคะ ก็ง่ายแล้วก็ค่อนข้างที่จะล็อกได้ดีเลยนะคะ เห็นไหมคะแม่หมีก็จะเสียบสายใช่ไหมคะ แล้วก็ปั๊มได้ปกติ แล้วก็ใช้เครื่องปั๊มนะคะ แบบแฮนด์ฟรีนะคะ เสียบสายเข้าไปปุ๊บก็ปั๊มได้เลยนะคะ มือสองข้างของเรานะคะ ก็สามารถที่จะทำคอมได้อะไรได้ค่อนข้างที่จะสะดวก สบายจริงๆ อยากจะแนะนำแม่ๆนะคะ ต้องลองค่ะ ต้องลองดีมากเนื้อผ้าก็นุ่มใส่สบาย สำหรับวันนี้นะคะ แม่หมีขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ